ตอนนี้ตี 5เราตื่นตี 5แล้วปัจจุบันนี้คือตี 5:30นะคะ เป็นเวลานัด เราจะไปดูทะเลหมอกที่ดอยหัวหมด
ออกมาครับเราเจอโอ้โหดูวิวครับนี่ถ้าเปิดเดี๋ยวโอ้โห สุดยอดครับผม วิวสุดยอดริมน้ำเลยนะครับผม
มาโคล่าเร็ว นู่นมองกล้องมองกล้องพี่เชียร์มองกล้องพี่เชียร์
สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันแรกของทริปที่เราซื้อกับทางรีสอร์ท โดยวันแรกก็จะเป็นการล่องแก่ง โดยไฮไลท์ของล่องแก่งนี้ก็คือน้ำตกสายรุ้งครับ เส้นทางล่องแก่งสู่น้ำตกทีลอซูจะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ การล่องเรือยางจะเริ่มต้นที่ห้วยอุ้มฝาง ออกมาตามลำน้ำแม่กลอง แล้วปลายทางคือผาแดงครับผม
ดาวดาวดาว
ข้างบนถ้าข้างบนมัน
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ บอกไม่ได้เนาะ แต่จะปักหลุมอ่ะปักหลุมได้ทางนู้นได้
ทางอื่นก็ไม่ได้ทางอื่นก็
ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่ละ ซื้อหวยได้เลยนะ กวักเงินกวักทองมาให้หน่อยนะ นี่ไง ด้านนี้ก็มี
อ๋อ สีเขียวนี่
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ข้างหน้าจะเป็นป่าหมาเนี่ย
อ้าวก็ถ้าใครแงนก็หมา
ใครแหงเป็นหมานะเว้ยเฮ้ยอย่างแหงลงไปนะอย่างแหงนะ
เดียวเลย
นี่น้ำใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่น้ำตก นี่เห็นดอกบัวคว่ำไหมคะ นี่ไง นี่ไงนี่ดอกบัวคว่ำหรือเปล่าใช่หรือเปล่ามันเป็นแบบดอกบัวคว่ำ
บัวเนี่ยเหรอ
เหมือนกันเลย
อันนั้นบัวตูมครับอันนี้บัวบาน
อ๋อ
บัวบานอยู่ ข้างล่าง
นี่อันนี้บัวบานอยู่ข้างล่าง
ถ้าจอดก็ต้องรอเจ้าของก่อน เพราะมันเป็นไฮไลท์นะเรารอ
เป็นไงบ้างครับ
เพิ่งเริ่มเองสนุกไหมคะ
ที่เป็นไงบ้าง ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นระหว่างตื่นเต้นอันนี้กับตื่นเต้นเมื่อวานตอนขับรถขึ้นมาไหนตื่นเต้นกว่ากัน
ตอนขับรถขึ้นมาตื่นเต้นกว่า
<laughs> คนนั่งหน้าที่เห็นทุกสถานการณ์นะคะ
อากาศดีครับ
เป็นไงบ้าง กะลุ้นเห็นคิดว่าจะเห็นลุงไหม
ลุงเหรอถ้าน้องลุงอ่ะไม่เห็นแต่ถ้าสายลุงอ่ะไม่แน่
พาม
รู้หัวเราะอะไรแบบมุกมึงลูกทุ่งมาก โอ้ยสำคัญชัดเลย ชัดเลยโอ้ยสวย ขอรูปว่านั้นเอง
เอาเดี๋ยวก่อนนะนี่ว่าจะวิ่งจริงเหรอ บ้า จะเป็นป่าโอ้โห
จุดนี้เป็นจุดแวะซึ่งมีบ่อน้ำร้อนให้เราได้แช่กันครับ แต่จะเป็นบ่อเล็กๆนะครับ อาจจะต้องเบียดกันสักเล็กน้อยให้อบอุ่นอยู่บ้างนะครับ
นั่งคนหนึ่งนั่งหินคนหนึ่ง หนึ่งสองสาม
แน่ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยจะรอดไหมเนี่ย
มี
มี2 โมง
สองคน
ข้างหน้านี่เขาจะเรียกทับน้องนักอ่อนนะครับถ้ำน้องนางอ่อน
ความ
งาน
อ๋อ
เราจะผ่านหน้าถ้ำนั่น มันอยู่ในบ้านเขาอยู่
มีนกนางแอ่น
ใช่ นี่ หน้าหนาวจะออกมาจากตรงนี้ เยอะ
ที่ว่ามีแต่ทางใต้เนาะ
นะ
มีแต่ทางใต้
นี่
อ๋อ
เออ
ถึงแล้วจ้า
ตอนนี้เรา
ดีแล้วว่างหน่อยนะ
ลงมาจากผาแดงนะครับผมอยู่จุดผาแดงใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เราลงเรือที่ผา
นี่เราจะไปต่อที่เราจะไปทีลอซูนะครับผมเราต้องนั่งรถของทาง
ค่ะ
รีสอร์ทเข้าไปนะครับผมทางที่พักนะครับผม สภาพบอกเลยว่า
ดีบ้างแย่บ้างเหมือนชะตาชีวิตเรา
มี ก็แรงนิดนึงครับผมนะฮะใครจะมาก็แนะนำว่า
ซื้อทริปทัวร์ดีกว่า
ซื้อทริปทัวร์ดีกว่านะครับผม
เพราะเขาบริการดีมากเขาเตรียมทุกอย่างให้เรา
ทางค่อนข้างลำบากนะครับผมแล้วนั่งประมาณเนี้ย45 นาที
อ่ะ
คือไม่ชำนาญทางก็ไม่อยากให้เอารถมา
โอ้โห ดูครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห บอกเลยครับ
เหมือนคิดจะกูดไหม
นะ
เมาแน่ๆ
ไม่เคยไป
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นขออนุญาต
ตัดจบแค่นี้
ตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับผม
<laughs> ก่อนที่ภาพผมจะตัด
ก่อนที่ผมจะตัด <laughs> โอเคแล้วเจอกันที่ทีลอซูครับผม
ภาพตัดนี่คือกิ๊กก็หนาวไหมอ่ะไม่หนาวเหรอ
ถึงที่มาแล้วครับ
หัวฟู
ตอนนี้ดูจากสภาพหัวก็เหมือนเล่นรถไฟเหาะมา ระดับหนึ่งครับอ่ะนี้เห็นแล้วใช่ไหมฮะอันนี้ที่พักเรา
นี่
เราพักตรงนี้นะ
โรงแรมระดับ5ดาว
อันนี้5 ดาวกันไปเลย ประมาณนี้เลยประมาณนี้
ห้องน้ำอยู่บนสี
มีห้องน้ำ
เลย
ห้องน้ำ
เสริมมีที่นอนเสริมด้วยนะ
ที่นอนเสริมนี่ห้องนอนไง ใครอยากจะมานอนตรงนี้ก็ได้
อันนี้เผื่อทะเลาะกันนอนแยก
เผื่อเราล้อกัน
ทะเลาะกันก็ไปนอนกันแยกกัน
น้องคนนี้นะคะเป็นทั้งโชเฟอร์เป็นทั้งคนขับรถเป็นทั้งพ่อครัวเป็นทั้ง
ครอบครัว
reception
นี่นะครับครอบครัวของเราเป็นทุกอย่างให้ผมแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อันนี้เลย พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบาสครับผม
คุณบาสนะคุณบาสอยู่กับเราไปตลอดทริปนะครับผม
ครับ
โอ้ยพี่มาตั้งแต่ปี18นู่น2018อ่ะ
นั่นแหละ
ใช่ไหมเออน่าใช่
นี่อะไรไข่เค็มไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ดีนะกูไม่ซื้อกินข้างบ
<laughs>
น
ไม่ได้หรอกมันต้องซื้อตรงนั้นน่ะ
ไข่ทั้งนั้นครับ
จ้า
มันเป็นอาวุธ
<laughs> ของมันต้องมี
นี่เป็นที่นอนเรานะคะ วันนี้เรานอนกันที่บน ทีลอซูเลยเนาะนอนเต็นท์กัน
เอ๋
ก็เดี๋ยวกันจัดของกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็
พี่เขากางเต็นท์ให้เลยนะสบายมาก
เดี๋ยวเรา
เดย์
ไปน้ำตก อีกแป๊บหนึ่งครับจัดของกัน
ของชุดของ
นี่นะครับ อาหารน้องกล้องหน่อย นี่คือด่านตรวจนะครับด่านตรวจเราต้องผ่านตรงนี้ก่อนที่จะไปถึงน้ำตกนะครับแล้วก็เดินอีกประมาณกี่นาที30 นาที
ไม่รู้ แล้วแต่ความเร็ว
แล้วแต่ความเร็วนะครับลองไปดูกัน
1.5 กิโลเมตร
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ แค่นี้เหรอ ขาขวาขาซ้าย อย่าให้โดนไม้อย่าให้โดนไม้ โอเค เยี่ยม เอาคุณม่วงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
<laughs> น้องผมให้พี่ลองต้มยำก่อนครับ
กันฝนไปเลยนะนี่คืออะไรอะครับ
น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกกัญญาภัคครับผม
เป็นน้ำพริกสูตรเฉพาะของที่พักเรา
มันต้องลองครับ
ชื่อที่พักไง
นี่น้ำพริกกัญญาพัฒน์นะครับ
กินอย่าพัก
กินแล้วห้ามพัก
กันยายังไม่ได้พักเลยครับ
อ่า
นี่จะ ตั้งแต่ทำงานมากันยายังไม่ได้พัก
นี่น่าจะมาถึงชื่อรีสอร์ทถึงชื่อนี้อ๋อครูเข้าใจแล้ว
ในช่วงเช้าของน้ำตกทีลอซู ถ้าใครที่พักอยู่บนทีลอซู ถ้าโชคดีตอนเช้าก็จะมีหมอกที่น้ำตกนะครับ ยังไงลองเดินไปดูกันตอนเช้านะครับ น่าเสียดายจริงๆครับ ที่วันนี้เราไม่ได้เจอหมอก
อยู่วัดหนองหลวงอะเนาะ
ใช่
เราจะมาลงมาจากเขาแล้ว เราจะมาไหว้พระกัน ทำหน่อยครับเอาเรื่องเอาชัย
มาอุ้มผางต้องมาที่
สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญยฤทธิ์สินนิ่มชื่อเล่นโยธินอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4อยู่โรงเรียนบ้านแม่กองใหม่ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรวิทย์พิวงศ์ชื่อเล่นชื่อปายชั้นประถมศึกษาปีที่3ครับโรงเรียนบ้านแม่กองใหม่ครับ สวัสดีครับผมชื่อพวัฒน์ผมอยู่ป.1/1 ครับ ครับ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
มาพาเขาทำครับ
จะพาเข้าถ้ำถ้ำชื่ออะไรครับ
ถ้ำตะเขาบิครับ
มีอะไรเป็นจุดเด่นครับที่นี่
มีหินหยอกหินย้อยครับ ส่วนตรงนี้ก็คือหินรูปหัวใจนะครับอย่าไปมองนานนะครับเดี๋ยวหัวใจผมจะแตกสลาย
อะไรนะ
มาเดินใกล้ๆหน่อยแล้วส่วนตรงนี้ก็คือหินรูปหัวใจนะครับอย่าไปมองนานนะครับเดี๋ยวหัวใจผมจะแตกสลายครับ
อะไรนะขออีกทีนะ โอ้ เดี๋ยวใจพี่แตกสลายอยู่ใกล้ๆใจอะ
ส่วนตรงนี้ก็คือฟันปลานะครับอย่าไปแตะมันนะครับเดี๋ยวมันตาย
อ๋อ
อะไรปลานะมันปลา
ฟันปลาครับ
ฟันปลา
ส่วนตรงนี้ก็คือรังต่อนะครับ
ลื่นนะ
ต่ออะไรรู้ไหมครับ
ต่ออะไร
ระวังลื่นนะ
ต่ออะไรจ๊ะ
ต่อไปฉันจะรักเธอแค่คนเดียวครับ
โอ้โหเอาคู่รักเจอด้านหน้าเลย
ระวังลื่นนะระวังลื่นนะ พี่มาร์คและอีกหลายๆคน ที่เป็นไกด์ของที่นี่รับรองเด็ดมากโดนทุกดอกอยากรู้โดนอะไรไปดูกันเองนะครับเย้
ส่วนตรงนี้ก็คือไม้เอกนะครับ เอกอะไรรู้ไหมครับ
เอกอะไรจ๊ะ
เอกที่เอกครับ
เอ
ไก่
ส่วนตรงนี้ก็คือนกนั้นแอ่นนะครับแอ่นอะไรรู้ไหมครับ
อะไรจ๊ะ
แอ่นอกต้องยกออกครับ ส่วนตรงนี้ก็คือนิ้วชี้นะครับ ชี้อะไรรู้ไหมครับ
สีอะไรครับ
ชี้หัวใจพวกพี่ไงครับ
เฮ้ย
ส่วนตรงนี้คืออุดนะครับอุดอะไรรู้ไหมครับ
อุ่นอะไรครับ
อุตรดุษ
เฮ้ย
ส่วนตรงนี้คือบ่อปลานะครับมีปลาเยอะแยะเลยครับ
เล่นไม่ทันเลยวะ ไหนครับ
นี่ครับ
ไหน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 
ปรากฏว่าโดนหลอกครับ
เฮ้ย วันนี้เราก็อยู่ที่พักชื่ออะไรครับ
กัญญาภัครีสอร์ทค่ะนอกจากที่พักแล้วนะคะ
เรา
ที่นี่ก็คือเราซื้อทริปนำเที่ยวกับพี่เขาด้วยบริการดีมากนะคะ มีแบบ ขึ้นไปดูแลเราที่ข้างบนน้ำตกทีลอซูด้วยแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือเราจะพักที่นี่นะคะ
ใช่ใช่
ก็คือห้องพักเนี่ยทำใหม่ ๆ เลย เดี๋ยวเรามาชมห้องพักกันดีกว่า
อืมอืม
พร้อมยังคะ
อ่าครับดูห้องพักกันนะครับผมมา
เดี๋ยวเรา เย้ นี
มานำไปเลย
่ โอเค รถไฟ โอ้โห นอนได้สี่คน
อ๋อเขาก็นอนสี่คนอยู่ดีอ๋อ
ใช่ห้องเราทำไว้สำหรับนอนสี่คน แต่เราขอพี่เขาแยกนะ เพราะว่า จะได้แบบส่วนตัวหน่อย จะได้ละเมอเต็มที่ <laughs> คนนึงละเมอเต็มที่คนนึงคนเต็มที่
ก็ถือว่าที่เนี่ยจะบอกว่า
ถูกและดี
ถูกและดีนะผมว่าคุ้ม
คุ้มสุดๆคุ้มที่สุดเท่าที่เราหาได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาจะดูแลเราตั้งแต่ ถ้าสมมติคือมันจะมีทริปสองแบบก็คือว่าแบบที่ว่า
อ๋อ
พาเดินทางจากกรุงเทพแล้วก็พาไปส่งกรุงเทพเลยกับมาเจอกันที่อุ้มฝาง พี่เขาจะดูแลเราตั้งแต่มาถึงอุ้มฝาง เริ่มตั้งแต่อาหารเช้าเลย แล้วก็พาเราไปล่องแพล่องแพเสร็จก็คือเตรียมอาหารกลางวันให้เรา มีไกด์พาเดินเข้าไปชมน้ำตกนะคะ
อืม
แล้วก็เตรียมที่นอนให้เราหมดเลย แล้วก็
อืม
พอเราอาหารเย็นก็จัดเตรียมให้เรา เช้ายังพาเราลงมาแล้วยังพาเราไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวด้วย คือดูแลครอบคลุมแล้วก็ได้นอนที่นี่อีกคืนนึง
เรียกว่ามีทริปทัวร์พร้อมที่พักเลยอ่ะ
ใช่พรุ่งนี้เช้าก็ยังมีทริปเที่ยวอีกยังไม่จบ ยังพาไปดอยหัวหมด แล้วก็พาไปร้านกาแฟที่เป็นจุดเช็คอินของอุ้มฝาง
อืม
แล้วมากินข้าวเช้าถึงจะจบทริป
อืม
เรียกว่าคุ้มสุดๆ ส่วนใครที่ซื้อทริปแบบเดินทางจากกรุงเทพก็พาไปส่งถึงกรุงเทพเลย เรียกว่าคุ้มที่สุด
แอบบอกไว้ก่อนนะครับราคาทริปเนี่ยต่อหัวนะราคาไม่ถึง3,000นะครับผมบอกเลย
สำหรับที่มาเจอเริ่มที่อุ้มฝางนะ
สำหรับถ้ามาจะมาที่อุ้มฝางนะคือเราขับมาจากกรุงเทพก่อนหรือจะมาที่ไหนแล้วแต่ว่าก็เจอกัน
กรุงเทพ ที่
ที่รีสอร์ท
สตาร์ที่อุ้มฝาง
ที่รีสอร์ทเขานะครับผมอันนี้เป็น ราคาที่ถือว่า
คุ้มสุดๆสำหรับ season นี้นี่เพิ่งเริ่มฤดูกาลนะ
คุ้มสุดๆครับ
ใครที่ยังไม่เคยมา รีบตัดสินใจมารอบนี้ก็คือราคาอย่างเงี้ยหาไม่ได้อีกแล้ว
อืม
แล้วคือขึ้นทุกปีเนื่องจากว่าการเดินทางอะไรหลายๆอย่างเนาะ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันก่อน
ค่ะ ขอพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวจะมีครับเดี๋ยวไปดูคาเฟ่เขามีคาเฟ่ด้วย
ใช่ เขาบอกเค้กอร่อย
โอเคก็อร่อยนี่อยากกินโอเคเดี๋ยวไปก่อนนะครับไป
ค่ะ
วับ
อยู่ตรงต้นไม้
สอนนี้นะครับผม นี่แล้ว ออกมาครับเราเจอโอ้โหดูวิวครับ นี่นะเปิดเดี๋ยวโอ้โห สุดยอดครับผม วิวสุดยอด ริมน้ำเลยนะครับผม สุดยอด นี่มี outdoor นะครับผม outdoor เปิดไฟแบบเหมือนร้านคาเฟ่เลย เดี๋ยวส่งให้อันนี้บอกก่อนนะครับอันนี้เซต4คนเท่านั้นนะครับนี่อาหารเซต4คนนะครับผม
ก็ถ้าอยากย่างก็ย่างได้เลยนะเปิดเตาให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
ย่างเลยย่างเลย
ไว้
ตอนนี้ ตื่นมา ตี 5นะ เรากำลังจะไปไหนนะ
ตี 5:30ตอนนี้ตี 5เราตื่นตี 5แล้วปัจจุบันนี้คือตี 5:30นะคะเป็นเวลานั้น เราจะไปดูทะเลหมอกที่ดอยหัวหมด
เราจะไปดอยหัวหมดนะครับผมตื่นเช้าอ่ะจากหลังจากปาร์ตี้มานะครับ
หนวกหูมากเลยค่ะมีเสียงรบกวน
เราจะไป
ห้องไหนไม่รู้ว่าร้องเพลงหนวกหูมาก
มาเป็นแฟนก็อายบ่เอากันบ่เอากันบ่มาเป็นแฟนก็อายบ่ มาเป็นแฟนก็อายบ่
เราจะไป ดูทะเลหมอกขอให้มันมีหมอกนะครับผม
เฮ้ยแต่มันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ
เราไปดูกันครับผม แม่เช้านี้ก็ไม่ได้เจอหมอกอีกแล้วครับ แต่วิวของที่นี่ก็ยังสวยและอบอุ่นไปด้วยแดดยามเช้า บอกเลยว่าสวยมากๆครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าพลาดสักครั้งในชีวิตนะครับต้องมาเยือนทีลอซูนะครับ